ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก บัตรเบ่งทำป่วน เลขาสภาโยนเป็นดุลยพินิจของกรรมาธิการจะแต่งตั้งใครพร้อมกำชับต้องตรวจสอบ ความเข้มงวดนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับ ตอนนี้เรื่องของบัตรเบ่งเนี่ยโอ้โหป่วนไปหมดนะครับ ตอนนี้ในสภามีการออกบัตรนะครับ มีการเรียกรับผลประโยชน์กัน มีการซื้อขายบัตรกันอะไรกัน โอ้โหทำเป็นธุรกิจกันเลยเปล่า เป็นการสร้างผลประโยชน์ที่โอ้โหเรียกว่ามหาศาลที่แน่นอนครับว่าเรื่องนี้ก็คงจะต้องรอดูนะครับว่า สภาโปร่งใสเราจะได้เห็นหรือเปล่า หรือว่าสุดท้ายแล้วนะครับก็ไม่ได้จัดการอะไรนะรัฐบาลก็ไม่ได้จัดการอะไร โยนกันไปโยนกันมาโยนไปตรงนั้นโยนไปตรงนี้สุดท้ายแล้ว เรื่องนี้ก็จบแล้วก็ทำกันต่อไป เรียกรับผลประโยชน์กันต่อไปหรือเปล่า อันนี้ก็คงจะต้องรอดูนะครับเลขาสภาโยนเป็นดุลยพินิจของกรรมาธิการ ตั้งใครนั่งเก้าอี้ฝ่ายเลขามีหน้าที่ออกคำสั่งแต่งตั้งตามที่เสนอมา หลังมีข่าวซื้อขายตำแหน่งเชื่อมีขบวนการกลั่นกรองแล้ว พร้อมกำชับต้องทำการตรวจสอบเข้มงวดก่อนออกบัตรเข้าออกสภา 5 กรกฎาคม 257 ที่รัฐสภาว่าที่ร้อยตรีนะครับอาพันธ์สุขนันท์เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีข่าวการซื้อขายตำแหน่งในกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎร รวมถึงการซื้อขายบัตรจอดรถว่าในส่วนของขบวนการ ต้องแยกออกเป็น2ส่วน คือการขอบัตรจอดรถนะครับจะอยู่ในอำนาจหน้าที่ของสำนักงานรักษาความปลอดภัยซึ่งก็ต้องมีการกลั่นกรองดูคุณสมบัติที่จะสามารถออกบัตรจอดรถให้ว่าจะเป็นสีแดงหรือว่าสีเขียว เพราะเรามีระเบียบและวิธีการดำเนินการอยู่ ทั้งนี้ตนเชื่อว่าผู้ปฏิบัติงานมีความซื่อตรงนะครับอยู่ในกรอบระเบียบวิธีการดำเนินการ แต่หากมีกรณีที่มีการร้องเรียน หรือมีการกล่าวหาก็จะต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าจะเกี่ยวข้องกับใครบ้าง ว่าที่ร้อยตรีอาพันธ์กล่าวว่าขณะที่ในส่วนของกรรมาธิการเราต้องแยกว่าเป็นการแต่งตั้งโดยคณะกรรมาธิการที่มีบทรองรับของตามรัฐธรรมนูญ และประมวลจริยธรรมของสมาชิกและกรรมาธิการ ซึ่งรวมถึง ต้องดูแลผู้ปฏิบัติงานในส่วนของคณะกรรมาธิการในกรอบต่างๆ ที่กำหนดไว้ซึ่งเป็นดุลยพินิจและเชื่อว่ากรรมาธิการแต่ละคณะ ตั้งบุคคลต่างๆด้วยความสุจริตและต้องการคนที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่เฉพาะการตรวจสอบถือเป็นดุลยพินิจของกรรมาธิการส่วนสำนักเลขาธิการก็จะออกคำสั่งแต่งตั้งตามที่ กรรมาธิการแต่ละคณะเสนอมา กรณีการซื้อขายตำแหน่งหากไปเกี่ยวข้องกับกรรมาธิการใด ผมเชื่อว่ากรรมาธิการแต่ละคนก็อาจจะต้องมีการตรวจสอบหาข้อเท็จจริง และกรรมาธิการทั้ง 35 คณะตำแหน่งต่างๆนะครับมีมากพอสมควร ย้ำว่าถือเป็นดุลยพินิจของคณะกรรมาธิการในแต่ละคน และเชื่อมั่นว่าในการปฏิบัติมีกระบวนการในการกลั่นกรอง เพราะเป็นองค์กรในส่วนของฝ่ายนิติบัญญัติ หากมีกรณีการร้องเรียนเกิดขึ้น หรือเกี่ยวกับกรรมาธิการใดก็ต้องใช้ดุลยพินิจของกรรมาธิการนั้นที่จะมีการตรวจสอบเรื่องนั้นเลขาธิการสภาได้กล่าว เมื่อถามว่านะครับฝ่ายประจำจะต้องมีการตรวจสอบก่อนเซ็นแต่งตั้งตำแหน่งต่างๆในกรรมาธิการหรือไม่เลขาธิการสภากล่าวว่าฝ่ายประจำจะเสนอตามที่กรรมาธิการแต่ละคณะเสนอมาซึ่งเราจะมีการตรวจสอบนะครับคดีเบื้องต้นนะครับแต่ในเชิงลึกต้อง เคารพดุลยพินิจของกรรมาธิการแต่ละคณะที่เสนอมาเมื่อถามถึงกรณีการซื้อขายบัตรจอดรถจะต้องมีการตรวจสอบหรือไม่ว่ามีข้าราชการเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ว่าที่ร้อยตรีอาพันธ์กล่าวว่าต้องดูว่ามีผู้ที่ร้องเรียนให้ตรวจสอบหรือไม่เพราะปกติหากมีผู้ร้องเรียนหรือมีผู้ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวเมื่อถามว่าหลังจากนี้จะมีการกำกับหรือเพิ่มเติมมาตรการในการออกบัตรต่างๆเหล่านี้อย่างไรบ้างเพราะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าการตรวจสอบไม่เข้มงวดว่าที่ร้อยตรีอาพันธ์กล่าวว่าอาจจะต้องมีการทบทวนในลักษณะนั้นแต่ลักษณะนี้ข้อเท็จจริงยังไม่ได้ปรากฏว่ามีการกระทำใดๆของใครจึงยังเป็นข้อกล่าวหาอยู่เรายังไม่ผ่านขบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ฉะนั้นหากตนในฐานะหัวหน้าส่วนไปกล่าวหาผู้ใต้บังคับบัญชาคนใดที่ข้อบกพร่องโดยที่ตนไม่มีหลักฐานตอนนี้ทุกคนก็ถือว่าเป็นผู้สุจริต และยังอยู่ในกรอบวินัยในการปฏิบัติหน้าที่แต่หากมีข้อเท็จจริงที่ร้องเรียนเข้ามาทางสำนักงานก็จะมีการตรวจสอบในหน่วยงานและบุคคลที่เกี่ยวข้องรวมถึงการดำเนินการตามข้อกฎหมาย หรือวินัยที่เกี่ยวข้องเมื่อถามว่าจะต้องมีการกำชับไปยังเจ้าหน้าที่ที่ออกบัตรหรือไม่และจะต้องมีการตรวจสอบเข้มงวดขึ้นมากมากขึ้นหรือไม่เลขาธิการสภากล่าวว่าสิทธิประโยชน์ในการเข้าออกเป็นเรื่องปกติและจะต้องยอมรับว่าทุกคนอยากได้สิทธิ พิเศษนี้นะครับแต่ตนเชื่อว่าขบวนการกลั่นกรองยังมีความเข้มงวดอยู่ซึ่งในอดีตที่เคยมีประเด็นเรื่องนี้แต่ก็มีการตรวจสอบจนยุติได้ซึ่งเขาก็เฝ้าระวังอยู่ เพราะทราบว่าเป็นเรื่องของความอ่อนไหวและต้องตรวจสอบและจะต้องตอบคำถามให้ได้ว่าความแตกต่างระหว่างคนที่ได้รับบัตรในลักษณะเช่นนี้มีสิทธิ์อะไรบ้างแต่ที่จะมีการกำชับไว้ว่าเขาตรวจสอบอย่างรอบคอบมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ